สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 64 Updateล่าสุดมารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 64 กันนะครับ ซึ่งวันนี้ประกาศตามประกาศสมาคมค้าทองคำมีการประกาศเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับในส่วนของการปิดตลาด ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 27,700 บาท ขายออกที่ 27,800 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 27,197 บาท ขายออกที่ 28,300 บาทครับ วันนี้ราคาทองคงที่นะครับ แต่ว่าราคาทองโลกนั้นยังปรับเพิ่มขึ้น สาเหตุที่ราคาคงที่สำหรับวันนี้ เนื่องจากว่าค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าเล็กน้อยนะครับ ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ 92.10 จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ 32.56 บาทนะครับต่อ 1 ดอลลาร์นะครับ ราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมและทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จ แต่ละร้านจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น และลวดลายและส่วนลดของร้านนั้นๆนะครับ ท่านผู้ชมสามารถสอบถามแต่ละลวดลายได้เลยนะครับที่หน้าร้าน ในส่วนของราคาทองคำแนวโน้มนักวิเคราะห์ยังมองว่าราคาทองนั้นจะขึ้นต่อนะครับ ก็ต้องมารอจับตากันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ